มหาวิทยาลัยพายัพ ให้การต้อนรับพณท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน สืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาติ ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ อาคารสายธารธรรม มหาวิทยาลัยพายัพ เขตแม่คาว สำหรับงานโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาติ ครั้งที่ 1 นี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มกราคม 2567 ภายในงานมีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรม บูธนิทรรศการ บูธจำหน่ายสินค้า อาหาร ชมการแสดงต่างๆ มากมาย อาทิ การเต้นรำแบบลาหู่ ก่าแคะเว การสาธิตกีฬาพื้นบ้าน การแข่งกีฬา และการแสดง Concert เป็นต้น
Le, chaw paˇ caˇ k'awꞈ na sheˍ le, awˬ teˇ hkui g'a te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cehˇ g'a k'awꞈ gu law le.
เปิดในวันนี้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาตินะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ขอบคุณท่านนายก
G'a leh, piˇ htawˇ htaꞈ le, gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu
Teˇ hpaˍ laˇ k'o, hpu k'ai laˇ mehˍ le.
Pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ paˍ awˬ moˍ awˬ lonˉ la k'o, piˇ htawˇ htaꞈ
สาวจ๋าเขาเชื่ออะไรหนาเลย สาวจ๋าแล้วเว้ยพระป่าไม่มีอัต
Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui gu a ve chaw mvuh paˍ saˍ laˍ lonˉ caˬ haˉ hk'aˬ k'ai leh naˍ le.
อันทางกูจะสาวจ๋าเขาเชื่ออะไร อะไรหรอ
Haˉ gu la loˬ le, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ leh saˍ laˍ lonˉ caˬ haˉ nyi g'a gu a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ te naˍ laˇ sheˍ le. Piˇ htawˇ meuˇ kuiˬ tehꞈ laˇ ve hk'a suhˍ awˬ meuˇ mehˍ. ผู้ประกาศได้รายงานข่าวภาคภาษาลาหู่ จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้ดิฉันขอใช้ภาษาลาหู่ในการดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับ ลำดับต่อไป ขอเชิญชมการแสดงชุดก่าเคะก้อยเตเว ลาหู่นะครับ เราจะมีการ แสดงการต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่เราให้ความเคารพนับถือ นะครับ พี่น้องลาหู่รู้สึกปลาบปลื้ม ปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ ท่านนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มาร่วมให้เกียรติ รวมทั้งสื่อมวลชนนะครับ ทุกแขนงนะครับ ส่วนราชการต่างๆ ก็ให้ความสำคัญกับงาน อนุรักษ์ประเพณี
นายกรัฐมนตรี htaꞈ teˇ geh g'a kaˇ haꞈ yuˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ.
แล้วขณะเดียวกันเราได้ถ่ายทอดสดไปทางเพจ Facebook นะครับ ไปทั่วโลก เมื่อคืนนี้เราทดลองนะฮะ ไลฟ์สดเข้าไปดูนะครับ ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็มีคนดูเยอะนะครับ
Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ เพจกรมประชาสัมพันธ์ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh g'a ga nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเศรษฐา ทวีสิน ที่เคารพอย่างสูงครับ เรียนท่านหัวหน้าหน่วยงาน คณะผู้จัดงาน สื่อมวลชน ผู้แทนองค์กรภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ลาหู่ทุกท่านครับ กับผมนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ได้รับเกียรติจากคณะผู้จัดงานปีใหม่ชาติพันธุ์ลาหู่นานาชาติ ที่ได้เลือกให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ในการจัดงานสืบสาน อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ปีใหม่ลาหูนานาชาติครั้งที่ 1 ปี 2567 ในครั้งนี้ครับ เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายและโดดเด่นมาก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เป็นเมืองที่ประกอบด้วยกลุ่มชนชาติชาติพันธุ์มากถึง 15 กลุ่ม กระจายอยู่ใน 986 หมู่บ้าน ในจำนวนนี้เป็นชาวลาหูประมาณ 50,000 คนครับ เชียงใหม่ได้มีการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลายจนกลายเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ที่น่าค้นหา และดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั่วโลกให้ความสนใจ ดังคำกล่าวที่ว่าเชียงใหม่เที่ยวได้ทั้งปี อยากมาสัมผัสกับบรรยากาศและวัฒนธรรมของเชียงใหม่เรา ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กระผมขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ และผู้ร่วมงานทุกท่านเข้าสู่งานสืบสานอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหูนานาชาติครั้งที่ 1 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
นายปรีชาดวงแสงพูดภาษาไทยนะครับ ประธานกรรมการจัดงานสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหูนานาชาติครั้งที่ 1 และ
เจ้าไปติโกติโอคโลเวอฮูเลลาซาวาอลอและงาฮือดอลอกือแต่ตาเวอจะได้ผ่าถาโทมาเวอยาแผเวโย สละบิลีและเลสละลูดรจะฮาแผเวโย
เรียนพระท่าน เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี กับผมนายปรีชาดวงแสง ประธานจัดงานสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหูนานาชาติครั้งที่ 1 ปี 2567 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ วัฒนธรรมมีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตในสังคมอย่างลึกซึ้ง วัฒนธรรมแสดงออกถึงความเจริญงอกงามทางสังคมและจิตใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่ช่วยให้โครงสร้างทางสังคมอยู่ เพราะมีความผูกพันทางจิตใจของหลายๆคนเข้าด้วยกันรากฐานของสังคมคือวัฒนธรรม ดังนั้น การพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้านั้นต้องอาศัยวัฒนธรรมเป็น พื้นฐานเชียงราย แม่ฮ่องสอนลำปางและเชียงใหม่ ปัจจุบันวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตที่ดีงามของชาติพันธุ์ลาหูมีการถ่ายทอด
ชิติคือเลชิติขอพโลขบุชิมีเวลาหุยาอตาเล แต่แล้วโอเคชุกันลุงคือ ดอกคือเชองคือมีคือพวกลาหุยาติเกพูดแล้วโอเคมีมาติสติติกาติเวอโปเลแค่ก็อายุยาเวงคือนายกกาลาจาวากาลาเลยจะมีลาหุยาไทยมีเชเวอโปจยาเวอมีตินี่เพเวโยเลแค่ปะตอเลงคือลาหุยาอตางาชิชิเซเลโตโยแล้วแค่อบุจาแต่ก็ลาวีเตียลิลิจุกลาเวทากะอบุจาแต่ก็ลาวีโอเคเจอยู่เลบุจา
ขอบคุณนะครับที่ได้กล่าวประวัตินะครับ และก็วัตถุประสงค์การจัดการครั้งนี้นะครับท่านผู้นำสองท่าน และโอกาสนี้นะครับ
Laꞈ sheh htaˇ piˇ.
ทำได้ไหม
พี่น้องชาวลาหู่ทุกท่าน สวัสดีครับ พี่น้องชาวลาหู่ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในงานเปิดงานสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีลาหู่นานาชาติครั้งที่ 1 ปี 2567 ในวันนี้ ผมขอชื่นชมในความรัก ความสามัคคีของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหู่ที่เล็งเห็นความสำคัญในการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี และเชื่อมสัมพันธภาพอันดีงามของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหู่ที่กระจายในทั่วโลก ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกท่านครับ ผมพร้อมให้การสนับสนุนในการสืบสานด้านศิลปวัฒนธรรม ในทุกชาติพันธุ์ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตกหรือภาคใต้ โดยเสมอภาคและเท่าเทียมโดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยหวังอย่างยิ่งว่าการสนับสนุนของผมจะสามารถทำให้ชาติพันธุ์ต่างๆ รักและหวงแหน และร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีของตนต่อไป ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในดวงใจของพวกท่านทุกท่าน รวมทั้งเป็นเรื่องที่ทางตัวผมเอง ทางรัฐบาลนี้ ให้ความเป็นห่วงเป็นใย และให้โอกาสเสมอ คำว่าโอกาส ถือว่าเป็นอนาคตของพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ รัฐบาลนี้จะให้ความเป็นธรรมกับการพิสูจน์ทราบได้ว่า ถ้าเกิดพวกท่านเกิดที่นี่ ลูกหลานเกิดที่นี่ จะได้รับการเข้ากระบวนการในการขอสัญชาติได้ โดยที่ท่านจะเข้าถึงสิทธิพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา เรื่องการสาธารณสุข และสิทธิต่างๆ ซึ่งผมยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้ จะให้โอกาส กับพวกท่านทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้ว ผมขออนุญาตเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมประเพณีลาหู่นานาชาติครั้งที่ 1 ปี 2567 แต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
Teˇ pawˆ lehˬ นายก ca kuˬ tawˆ leh hk'e hpaw pawehˇ te laˇ ve yoˬ le. ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปเป็นพิธีดำหัวผู้ใหญ่ตามประเพณีนะครับ ชาติพันธุ์ลาหู่ของเรานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ถวายความเคารพผู้ใหญ่ ขอขมาลาโทษและขอพรจากผู้ใหญ่ครับ
Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˇ suh iˉ kaˆ chiˇ piˇ ve awˬ liˇ te piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ.
เป็นการล้างมือนะครับ ถือว่าเป็นการ <laughs> นี่ก็เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ถวายความเคารพ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ใหญ่จะอวยพรให้กับผู้ที่มาดำหัวเรานะครับ อวยพรให้นะครับ
Chi teˇ hkui iˉ kaˆ chiˇ piˇ chehˇ ve yoˬ.
แล้วก็ถุงย่ามเป็นจากประเทศจีนนะครับ ขอขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ได้สนับสนุนนะครับ งานศิลปะนะครับ งานฝีมือนะครับ เสื้อที่ท่านนายกใส่นะครับ ท่านนายกได้สั่งซื้อมาจากพี่น้องนะครับ ที่
ค่ะ
วันนี้ท่านใส่สวยมากนะครับ ก็เป็นเสื้อประยุกต์ของลาหู่นะครับ ชนเผ่าลาหู่ของเรา
ใช่ค่ะ เป็นชุดที่พี่น้องลาหู่เราเย็บเองนะคะ
สินค้าหัตถกรรมนะครับ ที่ท่านนายกใส่สวยมากนะครับ ปรบมือด้วยกันนะครับ
และนายกรัฐมนตรีก็ได้อุดหนุนสินค้าพี่น้องชนเผ่าของเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง Laˇ huˍ yaˇ le, yehˬ te a ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh nyi chehˇ ve yoˬ. นี่ก็เป็นข้าวปุ้นของพี่น้องชนเผ่าลาหู่นะคะ ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังตำข้าวปุ้นลาหู่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ฝากขอบคุณกล่าวสู่ยกมือเปิดให้มาหน่อยเลย Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ve chaw taˇ g'a yuˬ laˇ, ngaˬ hui taˇ g'a yuˬ laˇ.
ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังเดินทางทักทายพี่น้องลาหูของเรานะคะ เอ๋เรื่องอะไรเรายักษ์เรื่องเลยเราจะจับปีเลยเราจะทับปีเลยนายกรัฐมนตรีมาแล้วเรื่องนี้เรายักษ์ที่ปากเดียว น้องจะตีเราเชื่อดูโย
ครับ
ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรี
ขณะนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
กำลังทักทายพี่น้องลาหูของเรานะคะ
กำลังทักทาย
พี่น้องลาหูของเรามีความยินดีเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาร่วมงานปีใหม่ลาหูนานาชาติค่ะ นายกรัฐมนตรีมีความเป็นกันเองมากเลยนะคะ พี่น้องลาหูรู้สึกปลาบปลื้มดีใจ และ นายกรัฐมนตรีหลังเล่ายักษ์เลยมาแล้ว หลังเล่ายักษ์เราเล่าเล่าเล่า เราจะรับที่เรียกเลยค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกมากเลยนะคะมาเยี่ยมพี่น้องลาหูของเรา
รู้สึกเป็นการเองมากครับท่านนายก
ค่ะ ท่านนายกให้ความเป็นกันเองมากเลยค่ะ
ใจพี่น้องของเราอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องบางลาหูบางท่านบอกว่าน้ำตาไหลเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะรู้สึกดีใจเป็นอย่างสูงค่ะ
รู้สึกดีใจมากนะครับ
ค่ะ เรารู้สึกปิติปลื้มใจมากจนน้ำตาไหลเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับโอ้โห
โอ้ เอ๊ะ
แม่เพื่อกับประชาชนนะครับท่านนายก
โอ้ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นการเองเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะท่านนายกรัฐมนตรี
เรารู้สึกปลื้มมากเลย นี่สิเลย
นายก ขอบพระคุณ
เทปแหล่ผู้เจ้าไปเล่นนะ สื่อมวลชนที่มาเชื่อสี ที่บัว รัฐบาล จังหวัดโคราชที่มาเชื่อสี ก็ขอบคุณ สื่อมวลชนทุกแขนง และก็ส่วนราชการ จังหวัดนะครับที่ ให้เกียรติมาร่วมงานของเราครับ วันนี้ก็มีท่านผอ.และผอ.นะครับท่าน
ส่งศักดิ์ พรมเอี่ยม ณรงค์ พัดขำ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน